ระยำระยำระยำทำไมอาจารย์แกป่านี้ยังไม่ออกมามันทำอะไรอยู่ของมัน
เฮ้ยตายนะตาย
ออกมาเดี๋ยวไว้ นี่รู้มาก
เข้ม
ทำลูกเมื่อกี้จะกัดใครฮะ
ไม่ใช่มา
ไหนว่าจะไปเปลี่ยนเสื้อไงเมื่อกี้
ข้าคิดเดียวนะระดับข้าเป็นถึงเจ้าสำนักนะถ้าลงมือเองคงจะหาว่ารังแกเด็กนะจริงหรือเปล่า
นี่ฟังให้ดีนะถ้ายังรวดลายข้าจะรื้อป้ายของเจ้าลงมาซะเลยนะ
โอ้ไอ้หนวกงอกจุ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 พวกเจ้านี่ไม่เห็นลงศพมาหลังน้ำตาไม่เห็นปลาล่าไม่สั่งข้าวเหนียวแน่ฮะอยากจะลองดีใช่หรือเปล่างั้นจะเรียกเด็กหาบขี้ในโรงยิมออกมาสู้กับเจ้าดีไหมเอาระดับหาบขี้รับรองเละเนี่ย หาบขี้ออกมาดิ เอาแบบหาบขี้นะ เนี่ย อะไรหาบขี้ใจโอ้ยผิดตัวมาออกมาทำไม
ไง
อ๋อนี่เลยหาบขี้
เพิ่งหาบขี้เสร็จ
งั้นไปลองจัดการไอ้หนวดงอกนั่นสั่งสอนมาหน่อย
โอ้แม่งติงตองนี่หว่าเนี่ย
นี่ระดับหับขี้นะหาว่าติงตอง เดี๋ยวหับขี้ไปลุยมันเลยสั่งสอนให้มารู้สึก
ได้เลยได้
เอาให้เละเหมือนขี้เลยนะ
แม่งมองใครวะ ตาระบบโซลารอบทิศทางเดี๋ยวสวยลบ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 
นี่คุณครับเขาต้อนรับไม่ดีเหรอครับเนี่ย เอาอย่างนี้เดี๋ยวหาบขี้ต้อนรับเองนะครับน้ำสา
ไม่เดี๋ยวเหม็น
ไม่เฮ้ยช่วยมานี่อาจารย์ลินให้ทำไมมีอะไรมาอาจารย์ปั๊บนี่เรียบร้อยนั่งได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลีมากหับขี้โชว์ไปเลย
เฮ้ย
สวยงาม
ขี่ม้าส่งเมือง
ไอ้บ้าดิเฮ้ย
ลีมากลีมาก
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นะ
มันไม่ขี้แล้วนี่หว่าเนี่ย
นี่ดมทำไม
สวย
ชอบดมนักเหลอเหม็นหรือเปล่า
เหม็นนี่ถามได้
เอาอีกไหม รับให้ดีๆนะปั๊บนี่
เฮ้ยจะเฮ้ยจะ
เจ็บเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บจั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 บนี่จบไหมเจ็บเจ็บไหม
เจ็บดิ
เจ็บใช่เปล่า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 
เสร็จละ
จับปั๊บนี่เนี่ยนี่เนี่ย
เฮ้ยตัวเล่น
นี่เล่นเท้าเล่นเท้าเล่นนี่นี่ ชอบเหรอ ชอบเลยมากระดกมากระดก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 
เจอละนี่
ไม่โดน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 จับนี่จับอ่ะ
น่ะโจ๊ะอะไรไม่ได้กินหรอก รู้แล้ว
อาจารย์มาโยกมาโยกโยกเยกเอ้ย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 ล่วงไปแล้ว อาจารย์ต่อยเป้าต่อยเป้าอุ้ยตาลามกลามกนี่ไงนี่ไงข้าตบหน้าเลยนี่แน่
เล่นมาก
สบาย
สวยละนี่
สวยละ
สวยละ
สวยสิ
สวยละไอ้ขี้เหร่
จับเลย
ขี้ เฮ้ยเอาอีก โอ้ย
ไหนหัวมันผมมาโผล่ชกชกชกแน่โผล่ชกเลย
โอ้ยลูกแคนนอน เฮ้ยมึนแล้วนะเฮ้ย
ให้มึนไงชอบให้มึนไงเฮ้ยจับนี่ขึ้นมาได้อาจาร นั่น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 จุ๊บเราไปไหนเออจับปั๊บนี่
เฮ้ยจะทำได้ไงวะเฮ้ยโอ้ยกระสอบทรายเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไอ้บ้านี่เอาวนเวียนอยู่ตรงหัวเนี่ยโอ้ย
นั่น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 
โอ้ย อุ้ยโอ้ย
เป็นไง
โอ้ยมึนเว้ยอยู่ไหนวะ
แล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันแคนนอนเฮ้ย
อาจารย์ข้าสอนเขาเสร็จแล้วให้ทำอะไรต่อครับอาจารย์
งั้นกลับไปหับขี้
ได้ครับขี้เต็มถังเลย
งอก เงินงอกอุ้ยเหม็นคนแพ้ดูน่าเกลียดจะยอมแพ้หรือยัง พูดไม่อะไรยินงั้นต้องงังงจิกหัวแล้วพูดว่ายอมแพ้ไหม ดีมากดีมากงั้นก็เงินคุมซ่องข้างจะเป็นของเก็บเองนะไล่ไล่ไล่เออดีมากเดี๋ยวลองจิ้มของเจ้าก็ตกเป็นของข้านะอ๋อไล่ไล่ไล่ดีมาก เลี้ยวออกทางประตูหลังนะไล่ไล่ไล่ดีมาก ไล่ยิงทุกของเนี่ยนะไปเก่งเอาเองเยอะถอด
พี่เราเป็นไง
ให้บอลจึงเสื้อหาแสงดับของเอาอะไรวะเอามันไปทิ้งนี่หยิบออกไปข้างนอกโลก
เอาลูกพี่ไปทิ้ง
ไปเลย
หยิบ
เดี๋ยวโมโหนะ
ครับ ไปทิ้งเถอะครับ
ไปลูกพี่
เอาไว้
โอ้โหตบ
เบาเบาเบา
เรียบร้อยเนี่ย เลยแบบผู้มีชัย